สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิมานำเสนอวางแนวทางเลขชุด 3 ตัวของอาจารย์โชคประทานพรท่านผู้ชม เป็นคนเดียวกันกับอาจารย์ฟ้าประทานพรเด้อค่ะเด้อ ขอแจ้งในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ อาจารย์เพิ่นโทรมาบอกใหม่ เปลี่ยนเป็นชื่อโชคประทานพรเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ในคลิปนี้หนูน้อยสิมาเน้นเจาะบนกับล่างให้พ่อแม่พี่น้อง FC นำ อาจารย์เน้นเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นหนูน้อยเน้น อาจารย์เพิ่นโทรมาให้ชุด 3 โต แล้วก็เน้นเจาะให้นำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจั่งมารับชมรับฟังเบิ่งไปนำกันท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางของอาจารย์เนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์โชคประทานพรเด้อค่ะเด้อ เอา จั่งใดงวดนี้ขึ้นเวทีขอให้ปังให้หมาน พาพ่อแม่พี่น้อง FC เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้หนูน้อยได้วางแนวทางลาวพัฒนารวมเลขเด่นห้าสูตรลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่นห้าสูตรกับหลักร้อยเด้อท่านผู้ชม เสียงหายท่านผู้ชม ไมค์แบตเบิด เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยสรุปให้คลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับรวมเลขเด่นห้าสูตรท่านผู้ชม แล้วก็สิฟันรูดให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องนำ บ่มีเสียงท่านผู้ชม ต้นๆ คลิปมีเสียง ท้ายคลิปเสียงเบิดเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ตามหาเลขฮานอย แอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เข้ากลุ่ม เข้าห้อง VIP เลยนะคะ แนวทางหวยฮานอย เข้ากลุ่ม เข้าห้องเด้อค่ะเด้อ ย้ำนะคะ เข้ากลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจแอดไลน์สแกน QR code เด้อค่ะเด้อ เดือนละ 100 บาท หนูน้อยว่าคุ้มอยู่เด้ท่านผู้ชม เน้นฮานอย ฮานอยแอดมินหนูน้อยเข้าแทบซุกมื้อท่านผู้ชม เข้าหลายก็หลุด แล้วก็ในห้องในกลุ่มแอดมินหนูน้อยเจาะให้ 10 คู่ 10 หางเด้อค่ะเด้อ ท่านใดอยากจะไปอยู่นำหนูน้อย อยากไปอยู่นำกัน รับแนวทางได้ทางกลุ่มเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มแอดไลน์สแกน QR code นะคะ มาเบิ่งชุด 3 ตัวของอาจารย์กันก่อนนะคะเนาะ จั่งเบิ่งตัวเน้นเจาะท่านผู้ชม สามตัวบน สามตัวบนมีห้าคู่ อาจารย์ว่าเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชม เพราะว่าอาจารย์เพิ่งกะขึ้นเทิงเวทีงวดแรกเด้อค่ะเด้อ เทียมมันตื่นเวทีท่านผู้ชม งวดเบิ่งหนึ่งหัน งวดที่ผ่านมา อาจารย์กับพี่น้องอาจารย์ถืกสามตัวเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ลองเบิ่งก่อนท่านผู้ชม มี 786 796 084 086 หรือว่าจะติดไว้ 5 บาท 10 บาทเด้อค่ะเด้อ 096 คลิปหน้าเจอกันร่วมลาวพัฒนาทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ สรุปลาวพัฒนาทุกสำนักเด้อท่านผู้ชม ฟันรูด แอดหน่อย หนูน้อยฟันรูดเจาะให้ วิ่งรูดตัวไหนท่านผู้ชม สิวิ่งสิรูดตัวใด พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สามตัวบนของอาจารย์โชคประทานพรนะคะ มี 786 เลขงามอยู่ด้วยล่ะท่านผู้ชม 796 084 086 096 ต่อมาจะเป็นชุดสองตัวเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อ งวดนี้อาจารย์สิเน้นเจาะให้ก่อนท่านผู้ชม ถ้างวดนี้เข้า งวดหน้าอาจารย์สิเจาะให้มันเหลือจักสี่คู่เด้อค่ะเด้อ สี่คู่ห้าคู่ท่านผู้ชม งวดนี้พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งไปก่อน เพราะว่าหนูน้อยวางเป็นงวดแรก อาจารย์ก็มาเป็นงวดแรก ตามสถิติทางเลขอาจารย์บอกว่าบนนี่เข้าหกงวดแล้ว หกงวดติด สำหรับล่างนี่เข้าห้างวดติด สูสีกันเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่อาจารย์โทรมาว่าสิเน้นเจาะเลขสองตัวบนล่างให้นำ ถ้าเน้นเจาะเข้างวดหน้าสิวางหน่อยกว่านี้เด้อท่านผู้ชม บนท่านผู้ชม อาจารย์เน้นเจาะมี 07 06 04 87 86 84 เน้นบนหกคู่ เน้นล่างห้าคู่ท่านผู้ชม ล่างเน้น 09 07 87 80 97 97 สิมาอีกอยู่บ่ท่านผู้ชม 97 79 สิวนออกแต่ 97 79 อยู่นี่บ่ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สิมีของสาวเยอรมันนำเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ หนูน้อยเกือบแม่นลืมท่านผู้ชม สองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่าง พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ชุดเน้นเจาะนะคะ ของอาจารย์โชคประทานพร หนูน้อยยังบ่ทันได้ส่งเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยลงทางยูทูบไปก่อนท่านผู้ชม ชุดสามตัว ชุดสองตัวนะคะ ต่อมาของสาวเยอรมันนะคะ เกือบแม่นลืมท่านผู้ชม สิลืมได้จังใดเนาะ ของสาวเยอรมัน งวดที่ผ่านมาของสาวเยอรมัน เข้าไปที่ 97 ตรงๆ นะคะ ข้างบน 97 ตรงๆ ท่านผู้ชม ขึ้นเวทีหนูน้อยสองงวด งวดที่สามเข้าเนาะท่านผู้ชม งวดที่สามเจาะแตก งวดนี้ท่านผู้ชม สาวเยอรมันให้มา จะมีเลขสี่ตัว สามตัว สองตัว สี่ตัวมี 6208 สามตัวมี 558 949 สองตัวมี 40 08 58 07 50 26 สามตัวเน้นมี 949 สองตัวเน้น 58 07 และ 26 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสาวเยอรมันเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณปู่พิษณุโลกด้วยนะคะ ที่ส่งแนวทางตัวเลขให้หนูน้อยเนาะค่ะเนาะ สาวเยอรมันนี่ปู่พิษณุโลกเป็นคนส่งมาให้หนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี่มีเบอร์โทรเข้ามาจากเมืองนอกอยู่ แต่ว่าหนูน้อยลืมกดพ้อว่า บ่รู้ว่าเป็นของไผ ถ้าสาวเยอรมันสิโทรหาหนูน้อย ขอแอดไลน์เด้อค่ะเด้อ ขอแอดไลน์โทรทางไลน์ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเบอร์บวกบวกนำหน้าหนูน้อยบ่กล้ารับ เมื่อวานนี้เห็นโทรมาสามรอบสี่รอบ หนูน้อยตัดสายทิ้ง หนูน้อยย้านเป็นมิจฉาชีพ ถ้าสาวเยอรมันโทรมาหาหนูน้อยจั่งใดก็แอดไลน์เด้อค่ะเด้อ แอดไลน์สแกน QR code หรือ ID ไลน์ NOO1599 เด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นเบอร์เมืองนอกบวกนำหน้า หนูน้อยย้านเป็นมิจฉาชีพ หนูน้อยก็เลยบ่กล้ารับ เอาท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญนำปู่เนาะค่ะเนาะ ปู่พิษณุโลก ติดต่อแอดมินหนูน้อยหลังไมค์เด้อค่ะเด้อ 0926325513 ติดต่อขอเบอร์ร่วมทำบุญได้เลยนะคะ สำหรับของสาวเยอรมันนี่ ปล่อยเลขมาทางช่องหนูน้อย จุดประสงค์คือสร้างแท็งก์น้ำช่วยปู่พิษณุโลกนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกัน รูปลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ แล้วก็รวมเลขเด่นห้าสูตรท่านผู้ชม คลิปเสียงหายไปเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะสั่งยาสีฟัน กาแฟ แล้วก็ยาแก้ปวดหลังปวดเอวเด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ยาสมุนไพรสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่น ปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชานะคะ จะมีทั้งกาแฟแล้วก็เป็นยาแคปซูลนะคะ ท่านใดที่บ่ทานกาแฟแบบยาแบบแคปซูลก็มีเด้อค่ะเด้อ กระปุกละ 450 บาท สองกระปุกส่งฟรีนะคะ ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท สองหลอดส่งฟรี กาแฟหนึ่งกล่อง 260 บาท สองกล่องส่งฟรีนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ